ในข้อ 5 ครับเขาให้มุม ACD มานะครับนะว่าเป็น x องศานะครับ ACD มุมนี้ x องศานะครับ ADF เป็น y องศานะครับ ABE เป็น 64 องศา ABE 64 DAC เป็น 52 นะครับ DAC นี้ 52 BEC เป็น 132 นะครับให้หา 2y ลบ x โอเคครับ เด็กๆสังเกตมุมแย้งมองเห็นมุมแย้งไหม ดูครับ เห็นความเป็นมุมแย้งไหม เออ ตัว n ก็ได้ ตัว z ก็ได้แต่นี้มองไปตัว n ก็ได้ มองเห็นไหมอ่ะ มองเห็นยัง มองเห็นมุมแย้งยัง เมื่อเส้นสองเส้นขนานกัน มุมแย้งจะโตเท่ากันใช่ป่ะ ดังนั้น มุมแย้งเกิดขึ้นตรงนี้ครับ อันนี้ x ทำให้ตรงนี้ต้องเป็น x เพราะมุมแย้งเห็นนะ เพราะฉะนั้น step ต่อมานะครับ ใช้รองเท้าแตะหา x ก่อน ใช้รองเท้าแตะหา x ก่อน นี่ A x 64 แล้วก็ 132 ดูออกยังรองเท้าแตะ นี้รองเท้าแตะครับ ก็จะได้ว่า a บวก64x บวก64เท่ากับ132เพราะฉะนั้น x ก็เป็น132ลบด้วย64ได้68ได้ x มาก่อนเป็น68 Step ต่อมา พอได้ x เป็น68มาแล้ว ตรงนี้ x เท่ากับ68อันนี้ y แล้วก็อันนี้52เราก็ใช้รูปนี้ หา y ก็เขียนสมการได้ว่ามุมภายในรูปสามเหลี่ยมรวมต้องได้180นะครับ ก็จะเป็น y บวก52บวก68ต้องเท่ากับ180 y บวกด้วย120เท่ากับ180 180ลบ120 y ได้60งงๆตรงไหนเปล่า ต่อไปก็มาหา 2y ลบ x ก็ได้52นะครับ